เปิดโมเมนต์อบอุ่นโจอี้บอยคุยกับลูกในท้องแฟนๆชื่นชมความน่ารักคลิปเตรียมเป็นคุณพ่อป้ายแดงอีกคนของวงการบันเทิงแล้วสำหรับนักร้องหนุ่มโจอี้บอยที่ในเวลานี้ศรีภรรยาอย่าง เตยเมซินีกำลังตั้งท้องลูกคนแรกงานนี้ว่าที่คุณพ่อคุณแม่ตื่นเต้นสุดๆกับการเตรียมมีทายาทคนแรกของครอบครัว และล่าสุดเตยเมซินีเผยโมเมนต์สุดอบอุ่นละมุนใจกับคลิปน่ารักโจอี้บอยตั้งอกตั้งใจคุยกับลูกที่อยู่ในท้องของเตยซึ่งในคลิปนี้โจอี้บอยบอกลูกว่าป๊ามาแล้วนะและ baby ในท้องก็ดิ้นตอบรับเสียงของคุณพ่อทันทีซึ่งเตยเขียนแคปชั่นบรรยายคลิปนี้ไว้ว่าวันพ่อปีนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพ่อลูกเขาคุยกันตื่นต้นจังอยากเห็นหน้า baby แล้วนะเตยเชื่อว่า you จะต้องเป็นป๊าป๊าที่ดีที่สุดในโลกเลยครับ@โจอี้บางกอกบอยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Father's Day โดยมีแฟนๆแห่คอมเมนต์ชื่นชมความละมุนของว่าที่คุณพ่ออาทิน่ารักครับไม่คิดไม่ฝันว่าพี่โจอี้จะมีลูกปานุ่มนวลมากแงงน่ารักกบ พ่อโจอี้ละมุนมากเอ็นดูคุณพ่อคุณแม่ขอให้น้องคลอดง่ายๆแข็งแรงทั้งคุณแม่และตัวเล็กนะคะไม่คิดว่าจะได้เห็นเฮียโมเมนต์นี้ปาน่ารักมากครับและอื่นๆอภิสิทธิ์โอภาสเอี่ยมลิขิตเกิดวันที่ 25 ธันวาคม พ.ศ. 2517 ชื่อเล่นโจ้หรือที่รู้จักกันในชื่อโจอี้บอยเป็นแรปเปอร์นักร้องและนักแสดงชาวไทยเชื้อสายจีนอภิสิทธิ์เป็นบุตรของนายสุนทรและนางวาริสาโอภาสเอี่ยมลิขิตจบการศึกษาระดับประถมศึกษาโรงเรียนวัดพลับพลาชัยรุ่นที่ 22 มัธยมศึกษาจากโรงเรียนเซนต์ดอมินิกรุ่นที่ 23 ระดับอุดมศึกษาจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญซึ่งก่อนจะมีชื่อเสียงเขายังเคยเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงแพ้ตลอดของปฏิภาณปฐวีการในบทบาทจิกโกและมีชื่อเสียงจากซิงเกิลแรกเพลงเอโพดและรักเธอไม่มีหมดส่งให้อัลบั้มแรกของเขามียอดขายสูงสำหรับค่ายเพลงใหม่อย่างเบเกอรี่มิวสิกและเขายังออกอัลบั้มกับสังกัดนี้อีกหลายอัลบั้มก่อนที่จะออกไปอยู่กับสังกัดเมเกอร์เฮดและได้เป็นผู้บริหารค่ายก้านคอคลับลูกพี่ใหญ่บุดดาเบลสในเครือ GMM Grammy ในปี 2549 อภิสิทธิ์ได้มีผลงานภาพยนตร์เรื่องเก๋าเก๋าในปี 2551 เรื่องหลวงพี่เท่งสองรุ่นฮาร่ำรวย และในปี 2553 ได้ขึ้นเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องก้านคอปัจจุบันยังคงมีผลงานอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านวงการกีฬาและวงการบันเทิงแฟนๆเซอร์ไพรส์ไม่น้อยเลยทีเดียวหลังจากที่โจอี้บอยหรืออภิสิทธิ์โอภาสเอี่ยมลิขิตเผยให้เห็นภาพถ่ายพรีเวดดิ้งเตรียมสละโสดกับน้องเตยแฟนสาวนอกวงการซึ่งฝ่ายชายได้เปิดตัวหวานใจไปเมื่อต้นปี 66 ที่ผ่านมาภายหลังรักสุโกงอมประกาศข่าวดีเตรียมวิวาห์ทำให้แฟนๆเข้าไปส่องอินสตาแกรมน้องเตยว่าที่ภรรยาหนุ่มโจอี้บอยซึ่งนอกจากสวยเก่งต้องยอมรับว่าเจ้าตัวยังแซบอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามเตยมีชื่อจริงว่าเมซินีเจตวงศ์ดีกรีสาววารสารศาสตร์ม.ธรรมศาสตร์เคยได้รับตำแหน่งประกวดไอดอลเรไอดอลเสิร์ช 2010 โดยมีการรายงานว่าทั้งคู่จะเข้าพิธีวิวาห์วันที่ 3 สิงหาคมนี้อีกด้วย